สำหรับวิธีการใช้ www.astro.com ค่ะ พอมาที่หน้านี้แล้วให้คลิกคำว่า My Astro ตรงนี้นะคะ มุมขวาบน จากนั้นค่ะมันจะพามาหน้านี้นะคะ ใครที่มี username อะไรแล้วสามารถล็อกอินได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะ ให้เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ มันจะมีให้ใช้สำหรับ guest user นะคะ แล้วก็สำหรับ create profile ที่เป็นของจริงไปเลย เลือกเอาได้เลยค่ะว่าสะดวกแบบไหน วิธีการนี้เอ็มจะทำเป็น guest user ให้ดูนะคะ จากนั้นค่ะพอมาหน้านี้แล้วเนาะให้กรอกชื่อวันเดือนปีเกิด เวลาที่เกิดแล้วก็สถานที่เกิดได้เลยค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะพามาที่หน้านี้ค่ะสำหรับการดึง birth chart ขึ้นมาให้กดข้างบนนี้เลยนะคะ Chart Drawing เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะ แต่สำหรับใครที่อยากจะ Advance หน่อยนะคะ ปรับเปลี่ยนชาร์ตตามแบบใจเราเนาะให้สามารถคลิกตรงนี้ได้เลยค่ะ เอ็มจะคลิกแบบว่า chart drawing ง่ายๆเนาะ เมื่อออกมาเป็นหน้านี้แล้วค่ะ เราก็จะเจอ birth chart ของเรา แล้วก็จะเจอตารางที่บอกว่าดาวแต่ละดาวเราอยู่ในราศีอะไร